ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับ ครับกับพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับสำหรับเช้านี้ก็มีวัวไทย อ่ามาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงเป็นวัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ อ่าไกลก็สองร้อยกิโลเมตรก็ส่งนะครับพี่น้องครับปกติก็จะส่งทั่วประเทศถ้ามันไกลกันบ่น่าเจียดก็อ่า ยวนยวนกันไปครับพี่น้องครับ แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางงัวหอดบ้านหอดซองถึงมือ เอฟ ซี โดยปลอดภัยก็จงนำเงินจ่ายกันนะครับพี่น้องครับ อ่า ที่เห็นยืนอยู่ในวิดีโอนี่อ่าเดี๋ยวผมสิเป็น ชุดละสามโตนะครับพี่น้องครับมันสิบ่ได้เป็นงัวแพงครับอ่าเราจ้องสิ ว่ายกอ่าทั้งหมดหกโตนี่จักบาทครับพี่น้องครับอ่าหันเข้ามาเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับเอาชุดที่หนึ่งนี่ก่อนครับประกอบด้วยแม่ลูกผู้งัวลูกแรกนะครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่บ่ได้สูงหลายเด้อครับพี่น้องครับ แม่ร้อย ยี่สิบบวกลบนี่ครับพี่น้องครับแม่งัวไทยเนาะครับพี่น้องครับนี่ครับพร้อมกับลูกไส้อายุสามเดือน นี่ครับตัวแม่เพิ่นลูกแรกแม่นี่ไอ้ ซี่โครงสุดหนึ่งขางนะครับพี่น้องครับแต่ว่าได้สด นี่ครับ ได้สดบอกกันตรงๆเลยครับกับแม่สาวอายุสิบสามเดือนนี่ครับเลี้ยงไปอ่าอีกจักน้อยก็สิได้ผสมแล้วครับพี่น้องครับ งัวไทยกับตัวซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ อ่าราคาขายเด้อครับสามตัวนี่ครับชุดนี้ครับ เอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องครับสามตัว บริการส่งฟรีหอดบ้านหอดซองก็จึงเก็บเงินกันเด้อครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใด สนใจก็โทรมาเด้อครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับ มีตำหนิหม่องใดเฮาก็บอกเด้อครับบ่มีหมองเม็ดครับอ่าบ่ต้องไปคิดยากครับพี่น้องครับงัวราคานี่ครับพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงอ้วนท่านก็มีกำไรหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับชุดที่หนึ่งผ่านไปเด้อครับ บัดนี้เมืองชุดที่สองครับ อ่าเป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองแม่ก็บ่ได้สูงหลายนะครับแม่ร้อยยี่สิบบวกลบ พร้อมกับแม่สาวอายุอ่าสิบห้าเดือนบวกสูงร้อยยี่สิบห้านี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับมาเมืองตัวแม่ลูกผู้กันในชุดที่สองครับลูกชายอายุสองเดือนครับ นี่ครับงัวไทยก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ปลูกลามได้นิสัยดีทุกตัวนะครับ นี่ครับตัวลูกชายมัน ไปไปไปยัง ไป เนี่ยครับ นี่ครับชุดที่สองเนี่ยกะ เอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเช่นกันครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นนะครับ นี่ครับนี่เห็นเรียกอยู่สองชุดมือนี้ครับ อ่า หรือพ่อแม่พี่น้องอยากยกทั้งหมดนี่ก็ได้ครับพี่น้องครับงัวทั้งหมดหกตัวนะครับพี่น้องครับ งัวทั้งหมดหกตัวก็มี ตัวแม่สี่ตัวตัวผู้สองตัวครับ เอาไปในราคาสามหมื่นหกพันบาทครับถ้ายกเหมือนได้ครับพี่น้องครับ ถ้าแยกกับราคาแชร์ชุดละหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทได้ครับพี่น้องครับ อ่า กฎกติกาทั้งข้อกะว่างไว้เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกัน อย่าโทษเอาความสะใจ อ่าเพราะว่าถ้าโทษแล้วเอาเกิดความเสียหายแน่นอนครับพี่น้องครับ ค่าน้ำมันน้ำมันก็ยิ่งแพงลิตรละสี่สามสิบสี่บาทแล้วครับพี่น้องครับตีไปสามสิบสี่บาทเลยครับพี่น้องครับ เราค่าอยู่ค่ากินค่าจีปะตะต่างๆนานาอีกออกจากบ้านนี่ มันต้องมีเนี่ยรายจ่ายครับพี่น้องครับถ้ามั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้ อ่าก็จงโทรมาหาเฮาก่อนที่ซื้อก็ปรึกษากันพ่อแม่ลูกเมีย เห็นดีน้ำกันเมืองชีพน้ำกันมักน้ำกันก็จ้องคอยซื้อไปได้อครับพี่น้องครับก่อนที่ซื้อกับปรึกษากันภายในครอบครัวครับพี่น้องครับ อ่าถ้าบ่เห็นดีน้ำกัน อย่าซื้อไปเด็ดขาดครับพี่น้องครับซื้อไปแล้วกินข้าวน้ำกันบ่แซ่บนอนน้ำกันบ่ได้อีกครับพี่น้องครับเป็นเวรเป็นกรรมอีกครับพี่น้อง นี่ครับเห็นดีน้ำกันซื้อไปเลยครับ เราก็ย่างท่านซื้อช่วงนี้ อ่าท่านสิได้เปรียบหมู่ได้เปรียบหม่องใดครับพี่น้องครับพี่น้องบ่ต้องไปสนใจสายพันธุ์ครับอ่าอันนี้ฟังผมเว่าคิดตามผมครับพี่น้องครับแม่นสิบ่ซื้อน้ำผมก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ ว่าต้องได้แบบที่ผมแนะนำให้ครับพี่น้องครับ บ่ต้องไปสนใจสายพันธุ์บ่ต้องไปสนใจหน้าด่างหางดอกว่าแต่มันอ่าย่างได้กินได้ เลี้ยงเลยครับพี่น้องครับ เลี้ยงหม่องใดขายหม่องใดขายหม่องมันอ้วนครับพี่น้องครับ อ่าบ่ต้องไปสนใจสายพันธุ์บ่ต้องไปสนใจว่าสูงต่ำดำขาวขอให้งัวพ่อแม่พี่น้องอ้วน งัวอ้วนขายง่ายที่สุดในตลาดในยุคปัจจุบันนี่ครับพี่น้องครับแล้วก็อ่าอ้วนแบบใดขายมาที่หนึ่งครับอ้วนไทยนี่คนมักพ่อค้ามักนายห้างมัก อ้วนไทยมันกระดูกน้อยครับงัวไทยมันกระดูกน้อยเนื้อมันหลายครับถ้าบอกกันตรงๆครับพี่น้องครับ นี่ครับมึงเป็นแนวทางเลยครับพี่น้องครับเถียนยืนวิดีโอนี่ถ้ายกเมดแค่สามหมื่นหกพันนะครับ ถ้าแยกชุดละหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงครับศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ